สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะไป ikea อาจจะไปรับของออนไลน์ที่เราสั่งไว้ในเว็บ แล้วก็เราสั่งแบบต้องไปรับที่นู่นน่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เวลาสั่งของแล้วต้องไปรับที่ store ikea เราจะต้องไปรับที่ตรงไหนนะคะก็คือเราสั่งอ่ะมันก็จะมีเมลเข้ามาว่าให้เราอ่ะไปรับภายใน 3 วันที่ store แล้วก็ตรงที่รับอ่ะมันจะต้องไปรับตรงที่ลานจอดรถ B1 ของ ikea บางนาเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวออกไปรับของกัน ก็น่ารัก
โอ้ยอันนี้น่ารัก
กินแบบไม่จิ้มก็อร่อยนะ
หรือเปล่าวะ
ใช่เหรอ